สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆพีนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำแยม Scoby ใส่ลูกไหนนะคะ เป็นลูกไหนต้มที่เราเอาไปทำ F2 มานะคะแล้วเราก็เอาเนื้อลูกไหนที่เราต้มแล้วนะกรองเอาแต่เนื้อเขานะคะออกมาเพื่อที่จะทำแยมนะคะ แล้วก็ ต้อง ใช้น้ำที่เราต้มลูกไหนด้วยนะประมาณ200 ml นะคะเพื่อที่เราจะเอามาปั่นได้แบบสะดวกนะคะ วันนี้ป้าหมูจะ ใช้เนื้อลูกไหนประมาณ1กิโลนะคะแล้วก็น้ำที่เราต้มลูกไหนนะคะ200 ml นะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ในเครื่องปั่นก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะเติมใส่เครื่องปั่นแบบนี้นะ นี่นะคะ Scoby วันนี้ป้าหมูใช้ที่100 กรัมนะคะประมาณ100ถึง120 กรัมได้นะเพราะว่าตัวเนื้อลูกไหนเยอะนะคะวันนี้เกือบกิโลนะป้าหมูใช้ Scoby ประมาณ100ถึง120 กรัมนะคะถ้าเพื่อนๆใส่มากก็จะเกิดความเปรี้ยวมากนะคะป้าหมูก็จะใช้ที่100แต่ไม่เกิน120นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่หลังนะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ100 กรัมนะ เราจะใส่พร้อมกับ เนื้อลูกไหนเลยนะ ป้าหมูใช้เกลือสีชมพูนะคะวันนี้เราจะใช้ความเค็มนะคะไปตัดรสชาติของแยมที่หวานๆเปรี้ยวๆนะคะเราก็จะได้เพิ่มรสชาติที่อร่อยขึ้นนะคะ ป้าหมูใช้เกลือนะคะ1ช้อนชานะถ้าเพื่อนๆไม่มีเกลือสีชมพูนะคะก็ให้ใช้เป็นเกลือแกง1ช้อนชานะคะใส่ลงไปในขั้นตอนการปั่นเลยนะ เราจะไม่ปั่นจนละเอียดนะคะเราจะปั่นแค่พอหยาบนะ แล้วก็ จะใส่ ตัว Scoby ลงไปเลยนะคะลำดับนี้ วันนี้นะคะเราจะเติมแป้งข้าวโพดนะคะไป2ช้อนโต๊ะนะคะก็คือใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้เลยนะ วันนี้ป้าหมูใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ หาง่ายนะคะทุกครัวเรือนก็มีเราจะใส่ลงไปในขั้นตอนการปั่นนะคะครั้งสุดท้ายนะ นี่นะคะเราปั่นแค่พอเข้ากันนะคะแป้งเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเอาแป้งมาใส่ในกระทะกวนเลยนะแป้งเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เทใส่กระทะที่จะกวนเลยนะคะ ป้าหมูก็ เทลงไปหมดเลยนะ วันนี้ป้าหมูจะใช้เฮบูบอยนะคะกลิ่นสละแบบนี้นะป้าหมูจะเติมไป2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อเพิ่มสีแล้วก็กลิ่นหอมให้กับแยมเรานะ นี่นะคะใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้เลยนะ นี่นะคะเติมไป2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เปิดเตาได้เลยนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนนะ ป้าหมูจะใช้ไฟอ่อนนะ กวนแบบนี้ไป15นาทีค่ะ นี่นะคะป้าหมูก็กวนผ่านมาได้10นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกวนต่ออีก5นาทีนะคะ นี่นะคะพอเราปิดไฟนะเราจะกวนต่ออีกนะคะเพื่อลดอุณหภูมิของแยมนะแล้วแยมเขาก็จะมีความข้นหนืดขึ้นนะคะเราจะกวนแบบที่ไม่เปิดไฟนะต่ออีกประมาณ5นาทีนะ นี่นะคะป้าหมูก็เอามากวนต่อข้างนอกนะคะโดยที่ไม่ได้เปิดไฟอีก5นาทีนะคะ แยมของเราก็จะมีความข้นขึ้นเห็นไหมคะ นี่นะคะ เราจะเก็บใส่ภาชนะทั้งที่ยังร้อนนะเพราะว่าถ้าแยมเย็นแล้วนะคะเขาจะเหนียวตัวกว่านี้นะเขาจะเซ็ตตัวกว่านี้นะคะ เราจะเอาแค่ระดับนี้นะคะเพื่อนๆดูนะ เราจะดูว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าแยมใช้ได้แล้วนะก็คือกวนแล้วเนื้อจะอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเย็นลงนะคะเนื้อเขาก็จะเหนียวข้นขึ้นอีกนะเห็นไหม นี่นะ นี่ก็ยังร้อนอยู่นะคะก็ยังจะ ประมาณนี้นะคะความข้นนะ ภาชนะที่เราจะมาเก็บแยมนะคะ เพื่อนๆจะต้องนำไปล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเทแยมลงไปทั้งที่ยังร้อนอยู่เลยนะ นี่นะคะ น่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ สีเขาจะเข้มนะคะ ไม่เหมือนมะม่วงหาวมะนาวโหนะ สีเขาจะออกจะเป็นแดงเลือดหมูนะคะ เขาจะสีเข้มกว่านะคะ รสชาติของลูกไหนจะหวานกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูใส่ scopy ไป100 ถึง 120 กรัมนะ คือความเปรี้ยวกำลังดีนะคะ แต่ถ้าท่านไหนนะ ชอบที่จะเปรี้ยวนำนะ ให้เพื่อนๆเพิ่ม scopy เป็น140 ถึง 150 กรัมได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ป้าหมูใช้ scopy อยู่ที่120 กรัมนะคะ ก็ความเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ จะเป็นหวานอมเปรี้ยวเล็กๆนะ คนไหนที่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ก็ใส่ scopy ลงไปปั่นนะคะ150 กรัมได้นะ นี่นะคะ เราสามารถทำแยมโฮมเมดได้แบบง่ายๆนะคะ ภายในแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ลูกๆหลานๆของเราก็จะมีแยมที่เป็นแยมโฮมเมดนะคะ ที่ สะอาดนะคะ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพทางโภชนาการนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อผลไม้ล้วนนะ ป้าหมูใช้แป้งข้าวโพดไปเพียงแค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวยึดจับให้ เนื้อแยมของเราเป็นครีมแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเนื้อผลไม้ล้วนนะ เขาจะไม่เกาะกันเป็นแยมนะ เราก็ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ2ช้อนโต๊ะ ลงไปปั่นนะคะ ในขั้นตอนการปั่นนะ เพื่อให้เวลากวนแล้วเขาจับตัวกันเป็นแยมเป็นครีมแบบนี้นะคะเราใช้แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปปั่นนะ พร้อมกับ เนื้อลูกไหนนะคะ เวลาที่เรากวนนะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นครีมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ คลิปการทำแยม Scoby ใส่ลูกไหนนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผลไม้ที่ อยู่ในประเทศนั้นๆนะคะ ที่เป็นเนื้อผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ มี ผลไม้หลากหลายเลยนะคะ ที่สามารถทำได้นะคะ สตรอเบอรี่ช่วงนี้อากาศเย็นก็เริ่มออกมากแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าป้าหมูได้สตรอเบอรี่มาก็จะทำในคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่ามีสัดส่วนและส่วนผสมอะไรบ้างนะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ